สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็มา อวยพร วันบวช
เราต้องเซอร์ไพรส์
วันคล้ายวันเกิด
ไม่ เราจะไม่ให้คนนั้นเห็นนะคะ
เรามาเซอร์ไพรส์
เราจะมาเซอร์ไพรส์ไข่ข้าวไหมไข่กันไก่
ไม่ใช่
เรามาดูกันค่ะว่ามีใครมาบ้าง มีอาไทยนะคะ มีจิ๋วจิ๋ว มี
เอ้าออกกล้องเหรอครับแป๊บนึงนะครับ ไม่ได้ทาแป้งครับเมื่อกี้ไม่ได้ทาแป้ง
เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลยเมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย
สวัสดีครับผมอลิกาเซ็กอลิกาสิทธิ์ครับอลิกาเซ็กและอลิกาสิทธิ์ครับวันนี้ต้องการมีเซ็กกับหญิงแย้เลยต้องมางานวันเกิดหญิงแย้ครับ เอาไม่ใช่เหรอ
โอ้เท่เลยอ่ะ สวัสดีครับซุปเปอร์แท็กครับ
สวัสดีค่ะน้องพวยค่ะ
พวย
น้องพวย
อันนี้ก็ตั้งใจทำ
ตั้งใจไป
ครับระหว่างที่แย้กำลังชุลมุนตอนนี้เค้กวันเกิดอยู่หน้าแย้แล้วเดี๋ยวเรามาดูทักษะการเป่าเทียนวันเกิดของหญิงแย้จะเป็นไงแล้วเขาจะอวยพรเป็นยังไงบ้างและจะมีใครอยู่ในคลิปนี้บ้าง
ใช่ค่ะ
เรียกว่าลึกลับมาก
ไปดูกันค่ะ
อธิษฐาน
อธิษฐานเหรอ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย
ไม่หมุนก่อนเหรอเป็น27แล้ว
27อ่ะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอ่ะแล้วคุ้มครองให้แย้แล้วก็คนที่รักทุกคนนะคะจงมีแต่ความสุขความเจริญรวมไปถึงน้องข้างหลังนี้ด้วยนะคะพนักงานเสิร์ฟ
ซึ่งถามว่าเกี่ยวไหม
ไม่เกี่ยว เกี่ยวเพราะเดี๋ยวเขาจะมาดูแลเรานะคะ แล้วก็ทุกคนที่อยู่ตรงนี้ขอให้มีความสุขขอให้รวยขอให้ไม่เจ็บไม่จน ขอให้อดทนกันมากขึ้น อดทนเลย โอเค เป่าแล้วนะ
มีการเป่าที่เซ็กซี่มาก ดูท่าเป่าครับ
เป่าสวย
โอ้โห โอ้ยแล้วเราสักที เอามีผู้ใหญ่ไปได้ผู้ใหญ่อวยพรหน่อย
ผู้ใหญ่อวยพร
โอ้ยขอให้น้องแย้
เข้าไปใกล้ๆเลยครับ
ขอให้น้องแย้เฮงๆครับสวยๆอย่างนี้ตลอดไปครับทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จครับ
ถุยถุยมาถุยถุยโอ้ย
หมุนเข้าไปครับแย้แย้
ขอให้งานเข้าเยอะๆนะคะ
งานเดี๋ยวงานเข้า งานอะไร
งานเยอะ
มีงานมีเงินเยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเมื่อกี้นะคะต้องอดทนค่ะ
เงา
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ขอให้มีความสุขมากๆนะรักนะจ๊ะ ขอให้นมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ขอให้ใหญ่กว่าหัว ขอให้ใหญ่กว่าหัวเพื่อนๆทุกคนรวมกัน7 คน เอาไว้พรแย่
ขอให้น้องแย้มีความสุขมากๆค่ะ
มาจากเกาหลีเลยนะคะ อาจจะพูดไทยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ โอเค มีใครจะอวยพรแย้อีกบ้าง
ทุกคนครับ ขอให้แย้
ขอให้แย้ ฮะ เดี๋ยว
น้องแพรเชิญเลยครับ
แย่ลง
รูแย่ลงรูแย่ลงรูแย่ลงรู แย่ล ซึ่งถามว่าร้องถูกไหม ไม่มีใครถูกสักคน
หยุดอเล็กผิดคนเดียวคนอื่นร้องถูก โอเค งั้นไปแล้ว บ๊ายบาย อะไรนะ อันนี้เหรอคะของขวัญวันเกิด
แกอย่าเพิ่งจบคลิป
จบคลิปไม่ได้เหรอ
มอบมันก่อนมอบมันก่อน
จริงเหรอ
มอบมันก่อน
บ้าแล้วอ่ะ ไม่เอาอ่ะ มันแพงเกินรับไม่ได้อ่ะ
ไม่แพงจริงๆอ่ะเป็นข้างในเป็นกางเกงในลอสโซ่ แต่ใส่ถุงชาแนลมาเฉยๆ
แล้วก็จริงปะบ้าทำเป็นเล่นไม่เอาอายอ่ะเขิน แต่แกะเลยดีกว่า แกะเลย
แกะเลย แกะเลย แกะเลย
แกะเลยแกะเลย
แกะเลย แกะเลย แกะเลยเอาแกะแกะ
ไม่ได้แกะค่ะแกะ เดี๋ยวแกะเลย แกะเลย
เอาละครับ
อ้าวส่งประมูลเลยพี่แยะ
เยี่ยสวยมากเดี๋ยวก่อนพี่น้องอยากได้เองหรือเปล่า เฮ้ยเกรงใจอะ
บอยแป
บอยอ่ะ สีชมพูด้วยอ่ะ
ของบอยนะ
ใช้ได้
อาบอกใจเลย
มันเอาบอยอ่ะ
เฮ้ย สำหรับใบนี้นะคะแย้ส่งต่อทันทีค่ะในราคา135,000
บางทีต้องกตัญญูเขาบ้างเรามาให้แกจะมาขาย
อุ้ยตายละไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวรออีกประมาณสัก6 เดือนนะ พบกับแย้ได้ในอินสตาแกรมกับกระเป๋าใบนี้
มันดีงามอ่ะ ดีงามอ่ะ